สวัสดีค่ะพี่น้องกับเราช่องน้องรถเมย์นะคะ วันนี้เราก็เต้ยลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอีหยังนั่นอีหยังนั่นอีหยังสิว่ากันเขียวลงยังแม่อ่ะโอ้ยเขาก็เด็มาไล่แถบเบิ่งดูน่ะ
บวชให้ชั่วโมงหนึ่ง
เขาเด็มาไล่เลยพี่น้องเบิ่ง
โอ
มื่อนี้ได้
้
ตะกี้
มาไล่ค่ะ
สมัยตะกี้เขาเป็นดาราช่องรถเมย์เด้
เต้ยเต้ยลายนี่ไม่ได้สักบาทเลย
เออ นี่ก็ไม่ได้สักบาททำไมได้มาไล่อ่ะ
มื่อนี้ว้ายทำไมทำนี่
ทำไมเสียงวันนี้อ่ะ
ทำไมเสียงแหบ
จะมาขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหมพวกเนี้ย
ไม่อันนอนตื่นมาเป็นแบบนี้มันอันก็สบายเป็นทั้งสี่ละแม่ตา
เสียงแหบเลยเหรอ
เออแต่หน้ามาลง
มื่อนี้ได้เอามาไล่มาอ่างพี่รถเมย์กับพี่ละนะคะเขาได้มาไล่ค่ะ
อุ้ยทำไมได้มาลัยอ่ะ
แต่พี่ละไม่ได้ นี่เสียใจ
พี่รักก็ไม่ได้
พี่เมย์ก็ไม่ได้นี่เสียใจ
พี่เมย์ก็ไม่ได้ เสียใจมากเลย
เสียใจมาก
ขอบคุณ
ตอนนี้เราเต้ยลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเอาสิพายเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ โอ๊ยน้องแบมแลนไปยังมันปวดเหี่ยวเพิ่น
ต้องการรถถีบไหมเจ๊
แต่ละคนก็คือหอบมาลัยลง ฮะ ถ่ายคลิปเหรอ โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้คือเขาสิไปถ่ายคลิปข้างบนเวทีนะคะ อันนี้คือเตยล่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่มีใครอยู่แล้ว อีหยังก่อนนักดนตรีเลยมาไล่มาตีสิไปเบิ่งนักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรีได้มาไล่นะคะอุ้ยปาดคือหมานแท้
ซื้อประมาณ
แล้วตีวันนี้เราตีมานะจ๊ะนี่พี่น้อง
เนี่ยตีหมาได้มั้ยนี่นะ
สิบห้าแบบ ไปทุ่มนักดนตรีค่ะจากพี่พ่อสวิตเซอร์แลนด์นะคะมานี่
เอาเอาแจกอาจารย์ดนตรีดู
เจอกันทีค่ะ ตามมาค่ะ
ขอโทษด้วยจ้า เอาคือว่ามีแนวปักแนวเออ
เออ
เดี๋ยวผมเด้อ อันนี้พี่น้องบ่ได้เกี่ยวกันกับอันทายทั้งเวทีเด้เขาแล้วบ่เราเด้หนีจังทาย
ไอ้น้องแบงค์เด้อเดี๋ยวจะถ่ายรูปอยู่เด้อ
เอียงก่อ ไห้ไผเนี่ยอาจารย์หวังในเราบ่
อาจารย์มังได้แล้ว น้องแบงค์ได้แล้ว อันนี้วันนี้ยูเนมอันนี้น้องตา
เออ แจกแจกแจก อาจารย์เต้ย
แต่เธออะไร
อาจารย์เต้ยมันรีบแล้ว อาจารย์เต้ยหมดแล้วค่ะหมด
อ๋ออาจารย์เต้ยเบิ่แล้วบ่
มันงบแล้วว่าให้
อันนี้อาจารย์เต้ย
โอ้ยสิว่าหอมเขาหยังก่อ
อันนี้อาจารย์หยังเกาะ มันน้องบาส
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเด้อเศร้าเด้อเศร้าเห็นมาแจกเด้อเงินน่ะ
โอ้ยอาจารย์ อันนี้คุณพ่อคิมค่ะพอ
ฮะ
พ่อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มานั่ง
อย่าลืมไปอาบน้ำมนต์เด้อ
มานั่งพี่บันนี่
อย่าลืมแบบน้ำมนต์เด้อ
ถ้าทีละร้อยสองร้อยก็เด้อ
จ้าจ้า เดี๋ยวอย่าลืมเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมอยู่ด้วยจ้า
มาพี่มาพี่
จ้าแล้วไม่ถ่ายรูปให้
มานั่งพี่บันนี่เข้าบันนี่
โอ้ดีไกอะ
อันนี้ให้อาจารย์มิกค่ะ
ใส่อาจารย์มิก
อู้อาจารย์มิกมือคอมโบเนาะ
เอามาพี่ค่ะ ของอาจารย์มิกเอามาพี่ค่ะ
มีคนเก็บให้เลยวะ
เดี๋ยวมีคนเก็บให้ค่ะของอาจารย์มิก
อาจารย์ใจเอาวะนี่
จะถือข้าวเดียวเงินจะถือ
อาจารย์ใจเอาวะนี่
จะถือเงินนี่ว่าพ่อหาหน้าที่ดอก
อันนี้ให้อาจารย์ใจค่ะ
ว่าไปก่อนละ
จากพี่พ่อสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ
ผม
อันนี้น้องเดียว
อุ้ยขวัญขวัญใจกระเทยนะคะน้องเดีย
แก้ม
เฮ้ยหอมแก้มด้วยล่ะ
เออเจ้าคู่หอมแก้ม
หอมแต่แก้มตี
เอาคืนมาสองร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเสียวแต่หอมแก้มตี
เดี๋ยว เจ้าคือว่าหอมแก้มมันไอ้ยังก่อพี่ไอ้แน่
พี่ไอเออหอมแก้มพี่ไอ
บ้าที่
เอามือก็ได้
ไอ้ป้าบูด
นี่ค่ะ อาจารย์ อาจารย์หลี คือยังขออาจารย์หลี
อาจารย์หลี
ขอบคุณแรงมาเนาะหาร้อยเนาะ
อันนี้
อาจารย์เหลี่ยม
อาจารย์เหลี่ยม
อาจารย์ไฟกีด
อาจารย์พระกิจจ้า เอาเครือหลายเถอะไม่สิเมาติดแรง
อามา ถามเตยเบิ่ง
เต้ยเหลือไผนี่ถามว่าเหลือคือจุบนะนี่
อาจารย์เบิร์ดล่ะ
เบิร์ดไม่ใส่ ป้าเบิร์ดดิ
ป้าเบิร์ดล่ะ
เบิร์ดกระเปียก
อาจารย์เบิร์ดกับอาจารย์เปียก
เปียก
อาจารย์เปียกได้ไปเดี๋ยวล่ะสุดอาจารย์เปียกว่าท่านใด
มาอาจารย์ อาจารย์เปียกทางสองร้อยนะนี่วกพ่องนี่
อาจารย์เปียกว่าท่านใดตัวล่าสุด
เฮ้ยอาจารย์เปียก
ฮะ
สิ่งตาแซมันบอกเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกเลยว่าเราบอกเอายายยายเราบอกเลยว่าเราบอกเอา
หักไปสองร้อยเด้อ อาจารย์เป็น อาจารย์เป็นต้องหักสองร้อยดิเนาะ
เดี๋ยวเราบอกว่าเราเราบอกเอาเดี๋ยวหัน
เอามาเอา
ว่าเอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้นเราบอกเอา อาจารย์อันเบิร์ดล่ะ
อาจารย์อาจารย์เบอร์นอตคือจุบนะครับพี่น้อง
บอกแล้วว่าสบายบอก
เดี๋ยวจะเอาไป
อาจารย์เตยอะคือฝากบ่ค่ะ ฝากไปบ่
มาเรียกขอบคุณอาจารย์เตยเด้อที่พาหาทีมหาคำให้
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปแล้วเราสิถ่ายให้ นี่แหละค่ะพี่น้องน้ำขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่พรสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มอบรางวัลน้ำใจให้อาจารย์นักดนตรีวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
เอาของกันเองเด้อเพราะว่างบมาสนี่บ่มี
เอาคือไปเลย
บ่มีหนังยางครับอันเข็มกัดให้
ทุกมือนี่ถึงแสงกล่องเปลี่ยนไหมเป็นมันเหรอ
เร็วๆเด้อขอยเปียแล้ว
อาจารย์เตยบังคับอยู่นี่ อาจารย์เตยบังคับ
หนาข่อยเปียแล้วเดี๋ยวนี้ห่อน
ถ่ายรูปก่อน
แป้งแป้งแป้ง
มาถ่ายรูปก่อน
มาถ่ายรูปให้จังเก็บของแล้ว
เข้ามาเข้ามามาถ่ายรูปก่อน
เอา ให้กับของเฉย
มาถ่ายรูปก่อนจ้าแป๊บนึง
หนีหนีอีอีเถาเถาเสียซี่ยังเลี้ยงอันนี้
เอาอาจารย์เบิร์ด
มันกึ่ง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวแต่มันกึ่งเด้อ
เชิญค่ะ เชิญอาจารย์นักดนตรีนะคะทีนี้ตอนนี้ขอบคุณมากนะคะ
มาอยู่กลางมาอยู่กลาง
อันนี้ก็คือรางรางวัลนำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องผู้ใดอยากให้อาจารย์ดนตรีให้มาอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อให้มาผ่านรถเมล์ก็ได้เด้ออะ one two three four โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูดูดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน
บ่ทันอยู่ครบหาหน้าที่อยู่
พี่พรสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เอามาค่ะ เอาคืนมาค่ะ เอามานะคะ
เดียไปแล้ว
เอาโอ้
โอเค
ผู้ควบคุมตัวนี้
อิหยังก่อ
เคยเห็นแต่ถูดควบคุมวิญญาณตัวนี้ เมียควบคุมวิญญาณไอ้ยควบคุมเงิน
อะถือไว้ก่อน เก็บของนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวห้องสิภาพไปลงไปเบื้องข้างล่างนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ผู้ใดอยากให้รางวัลน้ำใจอาจารย์นักดนตรีหรือว่าอยากเรียนนะเลี้ยงน้ำเลี้ยงเขาอาจารย์ดนตรีก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อทักมาทางไอ้เฟซบุ๊กรถเมย์หรือว่า จะมาทาง YouTube รถเมย์ก็ได้นะคะ พี่น้อง เป็นรางวัลน้ำใจของอาจารย์ดนตรีนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะได้มีกำลังใจเห็นงานต่อนะคะ พี่น้อง วันนี้น้องอุ๋งอิงไม่ขึ้นนะคะ วันนี้น้องอิง
อ่ะ
เหนื่อยนะ
ไปเปลี่ยนสุดพอลองทีนี้ก่อน
ตอนนี้ข้างล่างเวทีก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องอุ้ยเสาน้ำมันอาจารย์ดนตรีนะคะหมานแห้งมานี่ทีมงานปลาลูกคอกแล้วก็หมานเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนสภาพกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวภาพไม่ไม่น่าดูนะคะพี่น้อง
ว่านแหกับว่านเป็น
ว้าย
ใส่หนูก็ใส่เป็น
ตกคันแทน่ะ
นี่ ใส่เบ็ดกบจั่งซี้ซุมกบเฒ่าจั่งซี้ก็ใส่เป็น
ปาดว่าไฟพวกกบเถาพี่น้องเดี๋ยวมือรุ่นเราไม่สิแบทเทิลครับไอ้ละหน่อย
บ่แบดแล้วบ่มีอารมณ์แบด
เจอเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอารมณ์เฉยๆหรอก เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เฮ้ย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 ตอนนี้ก็น้องกำลังเปลี่ยนชุดนะคะ หลาย ๆ คนก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะคะโอ้เปลี่ยน
โอ้ยขาลอย
เดี๋ยว ปาดลิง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 
อันนี้คนเด้ออันนี้ลิง
เอาบ่ ก็คือกันแท้
แต่ว่าขาลอยแห้งแม่เอ้ยตั้งแต่สวนกันตอนบางแลง
ตะตะเลโตนอายข่อย
แล่นเข้าห้องน้ำอยู่เบิดมื้อแต่ว่าไอ้ฮอดดี้ว่าขึ้นฮ้านไปคือหน้าเหลืองแท้ว่าซั่นแล่นสวนกันจนรปภอยู่นั่นโอ้จนสหจื่อหน้าได้ว่าไปเข้าห้องน้ำดู๋หลาย
อายข่อยท้องเสียนะคะ ตะเลโตนแถจนส้มเบิด
แล้วแล้วจนว่าเบิด
พี่โบไม่สบายนะคะ พี่น้องตะเลโตนอายข่อยหาย พี่โบท้องเสีย
ยังแต่เขาเสียเรือสุกว่าสุกไปแล้วสองคน
เอียงก่อ
บ่
ยังแต่เขาเสียรถสุกว่าสุกไปแล้ว
มันมือจั่งซี้ว่าคันแท้หลายมันบืนคันแท้ยากก้าวแรงก็บ่ได้มันสิหยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอียงก่อ
รถสุกไหม
เอาผู้เฒ่าผู้จักละสุกบ่โอ้ยอะไรสิตีข่อย
มันแปลว่าหยังรถสุกอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถสุกไปว่าหยัง
แปลว่ารถเข็น
รถเข็น อ๋อแม่
เอ้า
มันแปลว่ารถเข็น
ให้ถามเนี่ยสปอนเซอร์เขากินหมดแล้วจะขวด
มือละขวด
นี่ขวดที่สามเรากินได้ป่ะนี่
เอามากินน้ำเนี่ย
เอา
มากินน้ำเนี่ยคนละเครื่องแบ่งเครื่อง
แดง
แบ่งเครื่องเอกเครื่องหนึงแม่ลุงเครื่องหนึงเอกเครื่องหนึงแม่ลุงเครื่องหนึง
โอ้ติเอามึงคุณก็ว่าเลย
มันได้อยู่บ่
ได้อยู่
แบบนี้ก็ได้บ่
แมน
บ่มันเป็นอันนี้มันกินมันกินได้อยู่เขาให้
เอาอีกไปทำพ่อเกิน
ห้ามดื่มมันมันมีไหมบอกว่าห้ามดื่มมาละสองขวดมีบ่ มันมีขางขวดบ่หัน
ไม่รู้แต่นี่ขวดที่สามแล้ว
เขาไม่ห้ามดื่มหรอกวันละกี่ขวด แต่ว่าเขาห้ามอายุสามเกินสามสิบดื่ม
อุ้ยแม่เพิ่งยี่สิบแปดเองนะ
เออ
แม่
โสพิดาเอ้ย
ให้เกียรติโบทอกับไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เปื่อยเหรอตัวมันห่อน เปื่อยไปแล้ว
โซพิดาครูว่าไพ่นี่มือนี่
ฮะ
ครูว่าไพ่มือนี่
ตลอดกาลและนาน
อ๋อ
คุยกับลูกสาวค่ะ
เทิน
อ๋อลูก
ตลอดกาลและนานเทินส
อ๋อ
ลูกสาว
าธ
เอียงก่อุแพ้ทางแพ้ทางสาวเทาบ่
อืมข่อยเป็นเมียเล่าเราเป็นผัวข่อย นี่เรื่องตัวข่อยเป็นผัวแล้ว
เก็บของหนูเก็บของค่ะ ล่าสุดบอกแต่น้องเก็บของอยู่ของให้ได้เก็บยังอยู่
พี่แบมลืมโทรศัพท์บอก
ไปไสมือนี่ไปไสมือนี่กลับบ้านบ่
ไปบ้านเด็กชายกึม
ฮะ
ไปบ้านเด็กชายกึม
เด็กชายกึมคือไผ
เอาบอกฟิล์ม
อ๋อฟิล์มโอ้ฟิล์มมันสื่อกึมลืมข้าว พี่น้องมื้อนี้เด็กๆจะไปบ้านน้องฟิล์มนะคะ ฮะ เออขันเมื่อยก็เศร้าซะพักซะ
บ่แม่นอีแก๊ปมันเมื่อก่อน
หมายถึงว่าไปนอนพักซะตอนนี้ก็คือ
จังว่านี่แหล้ว
ออกจากงานกับไปพักเลย
บ่ถ่ายดอกคลิปเพราะว่าอั่นต่อให้หมู่ดอกมื้อนี้
โอ้ยอายเอ้ยมื้อนี้เจ้ากระโหลดประมาณแปดร้อยคลิปแล้ว
โอ้ยสาธุคันมันโหลดได้
อิหยังก่อ ไปหา
ไปหา Wi-Fi อ้อมร้านอยู่แท้ๆอยู่หลังนักดนตรีเขาก็ซี้พู้น
ไปถามอิหยังก่อไป
ง้อยขึ้นไปจั่งใดไปพ้อกันอยู่เทิงร้าน
แม่แม่
มันเกือบมันตอดก็ยังว่า
แม่ไวไฟอยู่ไสปะนะ
เกือบ Wi-Fi ตอด
ข้อยก็เลยว่า มันไวไฟตอดตาแล้วเหรอติ
มันก็บ่เห็นเนาะแล้วล่ะไปน่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอามันคือมันคือศาลแท้นั่นฮ้อค้อมคอเต็มอยู่
ฮะ
เบิ้นเบอร์ละเบิ้นละเบิ้นละเบิ้นเบอร์เบอร์เบอร์
เฮ้ยมันตะยานแท้
น่ารักกระดอกกระบ้าเขา เอาพามาขึ้นเขา เขาให้ยืม
เถาแล้วเถาเลยนั่นนี่เนาะ
หัวปากอีกมองเป็ด
เป็นยังล่ะ
มันสวยก็ฉัน
อุ้ยแม่ แม่ แม่ละ แม่ แม่ทำไมวันนี้แม่ไม่แต่งหน้าเลย
ไม่เหนื่อยไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ วันนี้แม่ทำไมไม่แต่งหน้าเลย แม่แต่งหน้าหน่อยเถอะ
แต่งอยู่ มันออก
โอเค พี่น้อง พี่น้องคะพี่น้องคะ
ยศเสื้อไหนนี่เต้นไหน
พี่น้องคะจำไว้นะคะว่า วันที่สี่พฤษภาไอ้มันอยู่สารคามแล้ว
เจอกันเลย
มือนั่นพี่วัดจะเป็น พี่วัดจะเป็นไอ้เจ้าภาพเลี้ยงวันเกิดรถเมล์นะคะว้ายจำไว้ด้วยพี่น้องดู
เบิ้นเบิ้นละเบิ้นละเบิ้นละเบิ้นเบอร์เบอร์จะไปกินปลาเผาตำบักหุ่งอยู่นาค
โอเคนี่แหละที่ชอบชอบแบบนี้แหละอ่ะ
น้าน้อยกระสินธุ์อยู่ไหนครับ
ไพ่นี่ สวัสดีโอ้ยคือรอแท้โอ้ยไม่เอาหรอกรอโทษ
นี่ดีบอก
ไปแล้วครับ
อ๋อโอ้บอกคนเลยจะเป็นรอ พี่น้องตอนนี้คือเก็บของ เขาแย่งมาจิ้นเรื่องกันไปหันไป เอาแต่หนาเนาะพี่น้องเนาะ
อิหยังก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปซุมื้อนี้จับอิหยังนิดหน่อยบ่ได้
กำลังเบิ่งคลิปเจ้าของเนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ คลิปหน้าค่ะว่ากันมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องรถเมย์นะคะ จะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ เก็บของก่อนพี่น้องเบิ่งสุดกับในเปลี่ยนน้ำเขาอยู่ไปแล้วค่ะ